Luxury คอนโดใกล้หาดจอมเทียนค่ะ เริ่มต้นราคาแค่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นค่ะ ขนาดห้องเริ่มต้นที่ สามสิบสาม ตารางเมตรเจอให้แบบจัดเต็มส่วนกลางอลาอลังมากเหมือนโรงแรม
เฟอร์นิเจอร์
ห้า ดาวก็มีปางจองแค่
วาง
ห้าหมื่น เอง ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ผ่อน สี่สิบ งวด ฟรีดอกเบี้ยไปยาวๆ สาม ปีเลยค่ะชาติก็ซื้อได้นะคะ
ต่าง ซื้อในนามบริษัทเราดูแลให้ค่ะ
ตอนนี้ราคายังเป็น Pre-Sale อยู่นะคะ แต่ว่าอีกนิดเดียวก็จะปรับขึ้นแล้วค่ะ รายละเอียดเพิ่มเติมกิ้งกลางมาได้ค่ะ หรือว่าจะมาตามที่บ้านฟ้าได้เลยนะคะรีบกันหน่อยนะ
ต้องรีบ
เพื่ออยู่ก็ดีเพื่อลงทุนก็เลิศค่ะ